สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu D Max นะครับ เป็น All New นะครับ สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ใหม่ล่าสุดสำหรับคันนี้มาติดตั้งโช้คยกฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดให้ดูครับ หลังที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสินค้าตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวช่างจะเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนนะฮะเนี่ยช่างเปิดไม่ต้องไม่ต้องยัดเลยนะครับ ไม่ต้องยัดนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องงัดขึ้นไปข้างบนนะครับ เปิดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นไปเลยนะครับ เพราะโช้คตัวนี้ออกแบบตรงรุ่นเลยนะครับ เรามาดูงานติดตั้งหน่อยนะครับสำหรับงานติดตั้งนี่ครับ เราจะมีขาไปให้นะครับสำหรับน็อตในตัวรถจะมีอยู่สองตัวนะฮะที่ยึดฝากระโปรงนะฮะตัวล่างและตัวบนเราใช้ตัวบนนะครับ นี่ครับตั้งขาให้ได้แบบนี้นะครับ ส่วนขาที่ยึดโช้คอยู่ด้านในนะฮะดูสังเกตดูนะฮะไม่อยู่ด้านนอกนะฮะอยู่ด้านใน โช้คก็จะยาวมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง ตัวรับแป้นอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ติดกับตัวขาไฟหน้านะครับ เราจะสังเกตว่าขาไฟหน้าในตัวรถเนี่ยมีรูอยู่แล้วนะครับ เราจะให้น็อตไปด้วยนะครับ ไปถึงก็สามารถที่จะ เอาน็อตนี้ร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหัวน็อตที่มารับกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ วิธีใส่หลังจากที่เราใส่ขาเรียบร้อยนะครับ มาให้เราใส่โช้คนะครับ นี่ฮะด้ามที่เป็นสีดำนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ฮะกดเข้าไปในในเบ้านะครับของขารับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามากดตัวล่างนะครับ กดให้ล็อกนะฮะ กดไปให้ล็อกอย่างนี้นะฮะ ต้องล็อกนะครับ ถ้าไม่ล็อกจะเด้งนะครับ ติดตั้งออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขามันโค้งเข้านะฮะ สังเกตดูนะฮะ ขาจะเข้าด้านในทั้งคู่นะฮะ มาดูด้านนี้ต่อครับ ด้านขวานะฮะ สังเกตนะฮะ หัวนะครับที่เป็นมารับหัวโช้คนะฮะ หัวของเหล็กตัวนี้ที่มารับหัวโช้คนะฮะหรือเรียกว่าหัวเบ้าโช้คนะครับ จะต้องอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ลากยาวมานะครับ นี่ครับ ถึงตัวนี้นะครับ ที่ขาไฟหน้านะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองทั้งหมดนะครับ อันนี้จะมีตัวผู้และตัวเมียไปให้ด้วยเรียบร้อยเลย เป็นน็อตกันสนิมด้วยนะครับ เราก็ใส่ตัวเมียรองไว้ด้านล่างนะครับ รูนี่เป็นรูของตัวรถอยู่แล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ขันน็อตตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะของขานะครับ นี่ฮะ มันอยู่แบบนี้นะฮะ ถ้าเรามองแนวตรง นี่ฮะ อยู่แบบนี้ฮะ เฉียงเฉียงนี้เลยนะครับ เฉียงเฉียงแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ช่างนะครับ กด เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยฮะ มันล็อกยังไงนะฮะ นี่ครับ ช่างดึงลงมานิ่มๆเลยฮะ เห็นไหมฮะ ลงมาปล่อยได้เลยครับ เนี่ยครับ กดฮะ เดี๋ยวให้ช่างเปิดอีกทีหนึ่งโอเคครับ เปิดครับ อ่า ช่างเปิดนะครับ เนี่ยครับ เปิดปุ๊บ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดันขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะยกขึ้นเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะค่อยๆคลายตัวนะ โช้คจะค่อยๆดันขึ้น เป็นโช้คที่ออกแบบมาสำหรับฝากระโปรง Isuzu D-Max All New ตัว สองพันยี่สิบ นี้เลยนะครับ พลานุภาพพลิกโลก ฝากระโปรงค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะได้งานออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ โช้คยกฝากระโปรงนะครับ ของ D-Max All New สองพันยี่สิบ พลานุภาพพลิกโลกแบบนี้นะฮะ ออกแบบตรงรุ่นสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ